ขอธรรมะสวัสดีทุกท่าน เมื่อกล่าวถึงความกลัว เชื่อว่าทุกๆคนก็มีความกลัวด้วยกันทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่น กลัวโดนแกล้ง กลัวผี พอโตมาเมื่อได้ทำการงานต่างๆ ก็กลัวความผิดพลาด จากความกลัวที่ได้กล่าวมานี้ ก็ทำให้อาตมานึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าชวนม่วนซื่นของพระอาจารย์พรหมวังโส ซึ่งมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องราวของศิษย์กับอาจารย์คู่หนึ่ง ซึ่งอาจารย์นั้นเป็นพระตาบอด ศิษย์เป็นสามเณร ชื่อว่าสามเณรตั๊กแตนน้อย สามเณรตั๊กแตนน้อยผู้เป็นศิษย์จะมีอุปนิสัยอย่างหนึ่ง คือเป็นคนขี้กลัว และความกลัวของสามเณรตั๊กแตนน้อย ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะฝึกวรยุทธ์ทัดเทียมทันกับศิษย์คนอื่น วันหนึ่งพระอาจารย์ตาบอดได้เรียกสามเณรตั๊กแตนน้อยเข้าไปหา แล้วก็พาไปยังหลังวัด ซึ่งมีห้องห้องหนึ่ง เมื่อเปิดเข้าไปแล้วก็พบว่าในห้องนั้นมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง แล้วก็มีไม้กระดานขนาดเท่าฝ่ามือพาดอยู่ แล้วพระอาจารย์ตาบอดได้กล่าวกับสามเณรตั๊กแตนน้อยว่า ศิษย์เอ้ย อีก7วันข้างหน้า เจ้าจะต้องถูกทดสอบด้วยการเดินข้ามบ่อน้ำนี้ โดยในน้ำนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำที่เป็นน้ำกรด สามารถที่จะกัดผิวหนังให้เปื่อยยุ่ยได้ แล้วกระดูกที่เห็นอยู่ก้นบ่อนั้น ก็เป็นกระดูกของสามเณรที่อายุไล่เลี่ยกับเจ้า แล้วพระอาจารย์ตาบอด ก็พาสามเณรตั๊กแตนน้อย มายังลานกว้างของวัด แล้วจัดแจงสั่งให้ศิษย์รูปอื่นนำอิฐ2ก้อนมาวาง แล้วนำแผ่นกระดานที่มีขนาดเท่ากับแผ่นกระดานที่วางพาดอยู่บนบ่อน้ำกรด วางลงบนอิฐ2ก้อนนั้น จากนั้นพระอาจารย์สั่งให้สามเณรตั๊กแตนน้อย ฝึกเดินทรงตัวบนแผ่นกระดานนั้น 3 วันผ่านไป สามเณรสามารถเดินทรงตัวบนแผ่นกระดานได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วอีก4วันต่อมา สามารถปิดตาแล้วเดินบนแผ่นกระดาน ประหนึ่งว่าสามเณรตั๊กแตนน้อยลืมตาอยู่ เมื่อครบ7วัน พระอาจารย์ตาบอดก็ได้พาสามเณรตั๊กแตนน้อย กลับไปที่บ่อน้ำกรดอีกครั้งหนึ่ง แล้วสั่งให้สามเณรตั๊กแตนน้อย เดินบนกระดานที่อยู่บนปากบ่อน้ำกรด สามเณรตั๊กแตนน้อยก็เดินทรงตัวอย่างเก้ๆกังๆด้วยความประหม่า จนในที่สุด ก็ตกลงไปในบ่อน้ำกรดดังตุ้ม แล้วหวีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว แล้วตะโกนมาว่าพระอาจารย์ช่วยผมด้วยครับ ผมไม่อยากโดนน้ำกรด จนเป็นกระดูกอยู่ใต้บ่อนี้ช่วยผมที พระอาจารย์ตาบอดเมื่อได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะชอบใจและเอามือลูบเข่าตัวเอง แล้วก็บอกสามเณร ตั๊กแตนน้อยว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้ำในบ่อเนี่ยมันเป็นแค่น้ำธรรมดา ไม่ใช่น้ำกรดอะไรหรอก กระดูกที่อยู่ในบ่อก็เป็นของปลอม แล้วอาจารย์ตาบอดก็ได้ถามสามเณรตั๊กแตนน้อยว่า ศิษย์เอ๋ยเพราะเหตุใด จึงทำให้เจ้าตกไปในบ่อนี้ สามเณรตั๊กแตนน้อยก็ตอบไปว่าเพราะความกลัวครับ พระอาจารย์ตาบอดก็หัวเราะลั่นอีกครั้งแล้วก็พูดว่าเพราะความกลัวจริงๆด้วย แล้วก็เดินจากไป จากเรื่องราวของสามเณรตั๊กแตนน้อยที่ตกบ่อ สาเหตุก็เกิดมาจากเพราะความกลัว เป็นความกลัวที่เกิดจาก สามเณรนั้นได้นึกถึงข้อผิดพลาดที่ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าสมมุติว่าสามเณรตั๊กแตนน้อย ได้ระลึกถึง ไว้เสมอว่า อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน แล้วไม่พยายามคาดเดา หรือกังวลประหม่ากับความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น ความกลัว ก็จะสิ้นสุดลงตรงนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว จงมีสติอยู่กับปัจจุบัน จดจ่อกับสิ่งที่ทำ เราก็จะก้าวพ้นจากความกลัวได้ในที่สุด ท้ายที่สุดนี้ขออนุโมทนาทุกๆท่าน ที่ติดตามรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ ศรัทธาสุถีพวันตุเต ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีกับทุกท่าน ขออำนวยอวยพร